เขาคิดว่าได้พบรักแท้ แต่คืนเข้าหอเพิ่งเริ่ม ความลับที่ถูกซ่อนไว้กลับเปลี่ยนทุกอย่าง และเมื่อความจริงเปิดเผย ความรักแปรเปลี่ยนเป็นความสยอง เกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น เรื่องราวความรักที่จบลงด้วยเลือดและน้ำตา คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญกับความจริงสุดช็อกนี้ แสงแดดยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างบานเล็ก ละอองฝุ่นลอยเอื่อยในแสงสีทอง ห้องนอนของทั้งสองคนเงียบงัน เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น ติ๊กติ๊กติ๊ก เขาลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่า กลิ่นหอมของดอกมะลิลอยเข้ามา ผสมกับกลิ่นสบู่จางๆที่ยังติดอยู่บนผิว เอกนอนตะแคงมองข้างเตียง แพรนอนหันหลังให้เขา เส้นผมดำยาวของเธอแผ่กระจายเต็มหมอน แพรเขาเรียกเบา ฮ่าฮ่า ไม่มีการตอบสนอง เขายื่นมือไปแตะแผ่นหลังของเธอ ผิวเย็นเยียบ หัวใจเขาเต้นรัว แพรเขาเรียกอีกครั้ง เธอไม่ขยับ เขาเอื้อมมือไปจับไหล่ของเธอ ค่อยๆพลิกตัวเธอหันมา ดวงตาของแพรลืมค้าง ว่างเปล่า ริมฝีปากเธอซีดเซียว ใบหน้าแข็งกระด้าง ความหนาวเย็นแล่นเข้าสู่กระดูกของเขา ลมหายใจของเอกติดขัด เขาถอยหลังจนหลังชนกับหัวเตียง สายตาของเขาสะดุดกับบางสิ่ง ซองเอกสารสีน้ำตาลวางอยู่บนโต๊ะหัวเตียง มือสั่นๆเอื้อมไปหยิบ ซองเอกสารเปิดออกอยู่แล้ว ภายในมีเอกสารหลายแผ่น รูปถ่ายแพรในวัยเด็ก แต่ในภาพนั้น ปราณชื่อใต้ภาพเขียนไว้ชัดเจน เสียงในหัวเขาดังก้อง ปราณ ความจริงเริ่มกระจ่าง ความทรงจำหลั่งไหล รอยยิ้มของเธอ เสียงหัวเราะ สัมผัสของเธอ ทุกอย่างกลับกลายเป็นความหลอกลวง ลมหายใจของเขาหนักอึ้ง โลกทั้งใบเหมือนหมุนคว้าง เขามองไปที่แพรอีกครั้ง หรือเขาควรเรียกว่า ปราณ เขากัดฟันแน่น มือของเขากำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ ความรู้สึกที่ปะปนกันระหว่างความรักและความชิงชัง เริ่มกัดกร่อนจิตใจ เสียงลมหายใจของเอกดังชัดในความเงียบ ห้องนอนที่เคยอบอุ่นกลับหนาวเย็นเหมือนหลุดเข้าไปในสุสาน เขาลุกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ขาก้าวไปข้างหน้าอย่างไร้จุดหมาย ทุกก้าวเหมือนหนักอึ้ง สายตายังคงจับจ้องร่างไร้วิญญาณบนเตียง ในหัวของเขามีเพียงคำถาม ทำไม เขายืนอยู่ข้างเตียง ดวงตาของแพรยังคงเปิดค้าง ราวกับจ้องมองเขากลับ ร่างของเธอนิ่งสนิท แต่ในความเงียบนั้น เขากลับได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงกระซิบเบา ฮ่าฮ่า ทั้งหมดนี้คือเรื่องหลอกลวง เขาเอามือปิดหู แต่เสียงนั้นยังดังอยู่ เอกถอยหลัง จนหลังชนกับโต๊ะหัวเตียง บางอย่างตกกระทบพื้น เสียงโลหะกระทบไม้ดังก้อง มีดครัวเล่มหนึ่ง เปื้อนคราบเลือดแห้งกรัง ดวงตาของเขาเบิกกว้าง ภาพในหัวเริ่มเลือนราง แต่บางฉากกลับชัดเจน เขาจำได้แล้ว คืนก่อนหน้านั้น การเถียงกันที่รุนแรง เสียงกรีดร้องของเธอ มือของเขาที่กำมีดแน่น เลือดที่สาดกระเซ็น ความเงียบงันหลังจากนั้น ร่างของเธอที่ค่อยๆเย็นลง ความจริงพุ่งเข้ากระแทกหัวใจ เขาเป็นคนทำเอง เขาทรุดตัวลง มือทั้งสองข้างเปื้อนเลือด ไม่ใช่แค่เลือดของเธอ แต่เป็นเลือดของความรัก ความไว้ใจ และตัวตนของเขาเอง น้ำตาหยดแรกไหลริน ความสำนึกช้าเกินไป เขาได้ทำลายทุกสิ่งแล้ว เสียงไซเรนดังไกล ฮ่าฮ่า แสงไฟสีแดงและน้ำเงินสะท้อนเข้ามาทางหน้าต่าง เอกนั่งนิ่ง ราวกับถูกตรึงไว้ด้วยบาปของตัวเอง ประตูถูกพังเข้า ตำรวจกรูกันเข้ามา เขาไม่ขัดขืน ไม่หลบหนี เพราะไม่ว่าคุกเหล็กจะคุมขังเขาได้นานแค่ไหน มันก็ไม่อาจเทียบได้กับคุกในจิตใจของเขาเอง มือของเอกถูกกระชากขึ้น กุญแจมือเย็นเฉียบล็อกข้อมือทั้งสองข้าง เสียงเจ้าหน้าที่ตะโกน แต่เขาไม่ได้ยินชัด เสียงทุกอย่างกลายเป็นเพียงเสียงอื้ออึงในหัว ดวงตาของเขาจ้องไปที่ร่างของแพรเป็นครั้งสุดท้าย เธอยังนอนนิ่ง ไร้เสียง ไร้ชีวิต มันจบแล้ว เอกถูกลากออกจากห้อง ฝ่าแสงไฟวูบวาบที่สาดเข้ามา ละอองฝุ่นยังคงลอยในอากาศ เหมือนเวลาหยุดนิ่ง เพื่อนบ้านมองผ่านหน้าต่าง ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจและสยองขวัญ เอกก้มหน้าลง ไม่มีคำพูดใดหลุดจากปาก เขาถูกผลักเข้าไปในรถตำรวจ ประตูปิดดังปัง ทุกอย่างมืดลง ภายในรถเต็มไปด้วยกลิ่นเหล็กและเหงื่อ เสียงเครื่องยนต์สตาร์ทขึ้น เขาหลับตาลง ห้วงความคิดพาเขากลับไปยังคืนที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป แพรยืนอยู่ตรงหน้าเขา น้ำตาคลอเบ้า เสียงของเธอสั่นเครือ เอกฟังฉันก่อน แต่เขาไม่ฟัง เขาไม่อยากได้ยิน ทุกอย่างพร่ามัว ภาพจำกระจัดกระจายเหมือนกระจกแตก เสียงของเธอยังดังก้องอยู่ในหัว ฉันไม่เคยโกหก ฉันแค่กลัว เลือด เสียงกรีดร้อง ความเงียบ เอกลืมตาขึ้นอีกครั้ง แสงไฟข้างถนนไหลผ่านกระจก เงาของเขาสะท้อนกลับมา เป็นใบหน้าของคนแปลกหน้า คนที่เขาไม่รู้จักอีกต่อไป รถตำรวจแล่นหายไปในความมืด เหลือเพียงบ้านหลังนั้น บ้านที่เคยเป็นของทั้งสองคน แต่ตอนนี้เหลือเพียงความทรงจำที่ไม่มีวันย้อนคืนได้อีกแล้ว เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เสียงยางรถเสียดสีกับถนนเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เอกนั่งนิ่งในเบาะหลังของรถตำรวจ ใบหน้าของเขาไร้อารมณ์ เหมือนวิญญาณถูกดึงออกจากร่าง เหลือเพียงเปลือกว่างเปล่า เจ้าหน้าที่นั่งอยู่ด้านหน้า เสียงวิทยุสื่อสารดังเบา ฮ่าฮ่าผู้ต้องสงสัยถูกควบคุมตัวแล้วที่เกิดเหตุพบศพหญิงหนึ่งราย คำว่าศพกรีดลึกเข้าไปในหัวใจของเอก เขาหลับตาลงอีกครั้ง ความทรงจำหลั่งไหลกลับมา วันแรกที่เขาพบกับแพร รอยยิ้มของเธอ แววตาที่สดใสราวกับแสงอาทิตย์ เธอคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา เขาจำได้ถึงวันที่เขาคุกเข่าขอเธอแต่งงาน น้ำตาของเธอไหลอาบแก้มด้วยความสุข ฉันรักคุณเอก คำพูดนั้นยังคงดังก้อง แต่ตอนนี้กลับแฝงด้วยความขมขื่น รถตำรวจหยุดนิ่ง ประตูเปิดออก แสงไฟจากสถานีตำรวจสาดเข้ามา เอกถูกดึงลงจากรถ ฝ่าอากาศเย็นที่พัดผ่านผิว เสียงรองเท้ากระทบพื้นปูนดังสะท้อน เขาถูกนำตัวเข้าไปในห้องสอบสวน ห้องสี่เหลี่ยมเล็ก ฮ่าฮ่าไฟนีออนสีขาวสว่างจ้า เขานั่งลงบนเก้าอี้โลหะเย็นเฉียบ มือทั้งสองข้างยังถูกใส่กุญแจมือ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งนั่งลงตรงข้าม เขามีแฟ้มเอกสารหนาเตอะวางอยู่ตรงหน้า นายเอกภูมิธรใช่ไหม เอกพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าเสียงของเขาแหบพร่า ใช่ เจ้าหน้าที่เปิดแฟ้ม หยิบรูปถ่ายออกมา เป็นรูปของแพร รอยยิ้มของเธอยังสดใส เหมือนหลุดออกมาจากความฝัน นายรู้ไหมว่าเธอเป็นใคร เอกจ้องมองรูปนั้น น้ำตาร้อนๆเริ่มเอ่อล้น เธอคือภรรยาของผม เจ้าหน้าที่จ้องเขาเขม็ง และนายรู้ไหมว่าเธอเป็นใครก่อนหน้านี้ เอกเงียบ คำถามนั้นทิ่มแทงหัวใจของเขา เธอชื่อปราณ เสียงเจ้าหน้าที่เย็นชา เธอคือผู้ชายมาก่อน คำพูดนั้นเหมือนเข็มที่แทงทะลุเข้าไปในสมอง เอกสั่นสะท้าน เหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา ผมไม่รู้ เสียงของเขาเบาหวิว เจ้าหน้าที่โน้มตัวเข้ามาใกล้ แต่ตอนนี้นายรู้แล้ว และนายก็ฆ่าเธอ เอกสะอื้น น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาไม่อาจหนีความจริงนี้ได้อีกต่อไป เขาคือฆาตกร ฆาตกรที่ฆ่าคนที่เขารัก แสงไฟในห้องสอบสวนยังคงสว่างจ้า แต่มันไม่อาจขับไล่ความมืดในจิตใจของเขาได้เลย เอกนั่งนิ่ง เสียงสะอื้นเบาลงเหลือเพียงเสียงหายใจขาดห้วง เจ้าหน้าที่วางรูปถ่ายลงบนโต๊ะ เสียงกระดาษเสียดสีกับโลหะดังก้องในความเงียบ เล่าให้เราฟังมันเกิดอะไรขึ้นในคืนนั้น เอกหลับตาลง เปลือกตาของเขาหนักอึ้ง ภาพในหัวเริ่มชัดเจน คืนที่ฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องดังครืน ทั้งสองนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น แพรถือซองเอกสารไว้ในมือ เอก ฉันมีเรื่องต้องบอก เสียงของเธอสั่น ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความกลัว เอกจำได้ว่าตัวเองรู้สึกหงุดหงิด เขาเพิ่งกลับจากที่ทำงาน เหนื่อยล้าและต้องการเพียงความสงบ อะไรอีกล่ะแพร เธอยื่นซองเอกสารให้เขา มือของเธอสั่นจนซองเอกสารเกือบหลุด เขารับมาอย่างไม่ใส่ใจ เปิดออกช้า ฮ่าฮ่าภายในมีเอกสารทางการแพทย์ และรูปถ่าย รูปของปราณ เด็กชายคนหนึ่ง รอยยิ้มคล้ายกับแพรอย่างน่าประหลาด นี่มันอะไร แพรกลืนน้ำลาย เสียงเธอแผ่วเบา เอก ฉันคือปราณ หัวใจของเขาหยุดเต้นชั่วขณะ ความเงียบปกคลุมทุกสิ่ง นายพูดว่าอะไรนะ เธอก้าวเข้ามาใกล้ น้ำตาหยดลงบนพื้น ฉันเกิดมาเป็นผู้ชาย แต่ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว ฉันคือแพร คือคนที่นายรัก ความร้อนวิ่งพล่านในเส้นเลือดของเขา ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นสีแดง หลอกลวงทั้งหมดนี้มันคือการหลอกลวง เขาปัดเอกสารกระจายเต็มพื้น รูปของปราณลอยปลิวไปติดมุมห้อง แพรร้องไห้ เธอพยายามจับมือเขา ได้โปรดฟังฉันก่อน แต่เอกไม่ได้ยินอะไรอีกแล้ว เสียงหัวใจเขาดังก้องในหู ความโกรธปะทุขึ้นเหมือนภูเขาไฟระเบิด เขาคว้าของใกล้มือ มันคือมีดครัวที่วางอยู่บนโต๊ะ ทุกอย่างหลังจากนั้นพร่ามัว มีเพียงเลือด เสียงกรีดร้อง ความเงียบงัน เอกลืมตาขึ้นอีกครั้ง น้ำตาไหลอาบแก้ม เจ้าหน้าที่จ้องเขาด้วยสายตาที่อ่านไม่ออก นายยอมรับว่านายฆ่าเธอ เพราะเธอเป็นสาวข้ามเพศ เอกส่ายหน้า เสียงของเขาสั่นเครือ ไม่ผมฆ่าเธอ เพราะผมไม่อาจรับความจริงได้ว่าคนที่ผมรัก คือคนที่ผมไม่เคยรู้จักจริงๆ ห้องสอบสวนเงียบงัน แสงไฟนีออนยังคงส่องแสงเจิดจ้า แต่ในความสว่างนั้น เอกกลับจมอยู่ในความมืดที่ไม่มีวันหลุดพ้น เจ้าหน้าที่นิ่งเงียบ เขาจดบันทึกทุกคำพูดของเอก ปลายปากกาขูดกระดาษเป็นจังหวะช้า ฮ่าฮ่านายรู้ไหมว่าความจริงนี้ไม่ได้ทำให้เธอสมควรตาย เอกพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่าใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความละอาย ผมรู้ว่าผมผิด น้ำตาหยดลงบนโต๊ะโลหะ หยดแล้วหยดเล่า เจ้าหน้าที่ปิดแฟ้ม เขาพ่นลมหายใจยาว เราจะตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา คำพูดนั้นเหมือนตรึงเอกไว้กับเก้าอี้ ไม่มีทางหนีไม่มีทางแก้ตัว เจ้าหน้าที่สองคนเดินเข้ามา พาเอกลุกขึ้นจากเก้าอี้ เขาถูกพาไปตามทางเดินแคบ แสงไฟสลัวๆทำให้เงาของเขายืดยาวไปข้างหลัง เขาถูกนำไปยังห้องขังเล็ก ฮ่าฮ่าประตูเหล็กปิดดังปัง เสียงสะท้อนดังก้องในหู เอกนั่งลงบนเตียงแข็ง ฮ่าฮ่ากำแพงปูนเย็นเยียบ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เขาจ้องมองเพดานที่มีรอยแตกเล็ก ฮ่าฮ่าในความเงียบนั้น เสียงของแพรกลับดังขึ้นในหัว เอก ฉันรักคุณ เขากัดฟันแน่น มือจิกเข้ากับผ้าห่มบาง ฮ่าฮ่าความรู้สึกขมขื่นท่วมท้น เขารู้ดีว่าต่อให้เขาอยู่ที่นี่นานแค่ไหน ก็ไม่มีสิ่งใดไถ่ถอนความผิดนี้ได้ วันที่การพิจารณาคดีมาถึง เอกถูกใส่กุญแจมือ เขาถูกนำตัวไปยังศาล ห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยผู้คน ทั้งนักข่าวและประชาชนทั่วไป พ่อแม่ของแพรนั่งอยู่แถวหน้า ดวงตาพวกเขาแดงก่ำ เอกมองพวกเขาด้วยความรู้สึกผิด เขาอยากจะพูดขอโทษ แต่ไม่มีคำใดมากพอที่จะลบล้างสิ่งที่เขาทำลงไป ผู้พิพากษาอ่านคำฟ้อง ทุกคำเหมือนคมมีดที่กรีดลึกเข้าไปในหัวใจของเขา นายเอกภูมิธรถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆาตกรรมโดยเจตนา เสียงในห้องเงียบสนิท แม้แต่เสียงหายใจก็แทบไม่ได้ยิน ศาลตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต คำตัดสินนั้นเหมือนโซ่ตรวน รัดเขาไว้ในกรงขังของความผิดบาป เอกก้มหน้าลง เขายอมรับชะตากรรมนี้ เขาถูกนำตัวกลับไปยังเรือนจำ ประตูเหล็กปิดลงอีกครั้ง ชีวิตของเขาถูกขังไว้ในกรงเล็ก ฮ่าฮ่าแต่สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือ กรงขังในจิตใจที่เขาสร้างขึ้นเอง ทุกคืนที่เขานอนหลับ ภาพของแพรยังคงหลอกหลอน เธอยืนอยู่ตรงนั้น รอยยิ้มของเธอยังคงอ่อนโยน แต่ดวงตาของเธอกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เอก ทำไม ไม่มีคำตอบ มีเพียงความเงียบ และความมืดที่ไม่มีวันสิ้นสุด ในห้องขังแคบ ฮ่าฮ่าเอกใช้ชีวิตซ้ำเดิมทุกวัน ตื่นขึ้นมากับเพดานปูนสีเทาหม่น เสียงรองเท้าผู้คุมลากไปมาตามทางเดิน กลิ่นอับของสนิมและเหงื่อของนักโทษลอยอวน เขาแทบไม่ได้พูดกับใคร ทุกครั้งที่หลับตา ภาพของแพรก็จะกลับมา รอยยิ้มของเธอ น้ำตาของเธอ เสียงสุดท้ายของเธอในคืนที่เขาทำลายทุกอย่าง เอกได้โปรด แม้เวลาจะผ่านไป เสียงนั้นยังคงตามหลอกหลอน คืนหนึ่ง ฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องดังสะเทือนกำแพงห้องขัง เอกนั่งอยู่ที่มุมห้อง ดวงตาเหม่อลอยมองออกไปนอกลูกกรง แสงฟ้าแลบสาดส่องเข้ามา วูบหนึ่งเขาเห็นบางสิ่งตรงมุมห้อง ร่างของใครบางคน ยืนอยู่ในเงามืด เขากลั้นหายใจ พยายามเพ่งมองให้ชัด แสงฟ้าแลบอีกครั้ง ร่างนั้นขยับเข้ามาใกล้ หัวใจของเอกเต้นรัว เหงื่อเย็นไหลตามแผ่นหลัง เป็นเธอ แพรยืนอยู่ตรงนั้น ในชุดกระโปรงสีขาว ใบหน้าซีดเผือด แต่ดวงตาจ้องมองเขา ราวกับต้องการถามคำถามที่ไม่มีวันได้รับคำตอบ เอกอ้าปากจะพูด แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา แพรเอียงศีรษะเล็กน้อย ริมฝีปากของเธอขยับ เอก เสียงของเธอเบาแผ่ว แต่ดังชัดเจนในหัวของเขา เอกตัวสั่น เขายกมือขึ้นปิดหู ไม่ ไม่ เงาของแพรยังคงอยู่ที่เดิม เธอยิ้ม รอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความเศร้า ฟ้าแลบอีกครั้ง และเธอก็หายไป เอกหอบหายใจแรง หัวใจเต้นแทบทะลุอก แต่สิ่งที่ทิ้งไว้ คือเสียงสะอื้นเบา ฮ่าฮ่า เสียงของเธอที่ยังคงก้องอยู่ในห้องขังเล็กๆแห่งนี้ และมันจะไม่มีวันหายไป หลายเดือนผ่านไป เอกเริ่มซูบผอม ร่างกายของเขาอ่อนแรงลงทุกวัน เหมือนชีวิตกำลังถูกรีดออกไปทีละนิด นักโทษคนอื่นเริ่มสังเกตเห็น แต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร ทุกคืน เสียงฝีเท้าเบาๆยังคงดังอยู่ที่มุมห้อง เสียงกระซิบที่ไม่มีใครได้ยิน นอกจากเอกเพียงคนเดียว คืนหนึ่ง เขานั่งเงียบๆอยู่บนเตียง มองไปที่เงาของตัวเองบนกำแพง แพร เสียงของเขาแหบแห้ง ไม่มีใครตอบ แต่เขารู้ว่าเธอยังอยู่ที่นั่น เขาหลับตาลง ปล่อยให้ความมืดเข้าครอบงำ ในที่สุด เขาก็เข้าใจ เขาอาจติดคุกตลอดชีวิต แต่โทษที่แท้จริงของเขา ไม่ใช่โซ่ตรวน ไม่ใช่กำแพงเหล็ก มันคือความทรมานที่ไม่มีวันจบสิ้น คือการที่เขาจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เขาทำลงไป เช้าวันหนึ่ง แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาทางหน้าต่างเล็กๆของห้องขัง ฝุ่นละอองลอยล่องในแสงนั้น ทุกอย่างดูเงียบสงบ ผู้คุมเดินมาตามทางเดิน เสียงรองเท้าหนักๆกระทบพื้นปูน เขาหยุดอยู่หน้าห้องขังของเอก มือใหญ่เคาะประตูเหล็กเบา ฮ่าฮ่า เอกภูมิธรได้เวลาตื่นแล้ว ไม่มีเสียงตอบกลับ ผู้คุมขมวดคิ้ว เขาเปิดช่องเล็กๆบนประตูเพื่อมองเข้าไป ร่างของเอกนอนนิ่งอยู่บนเตียง ดวงตาหลับสนิท ใบหน้าสงบอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผู้คุมเปิดประตู เขาก้าวเข้าไปใกล้ เขย่าร่างนั้นเบา ฮ่าฮ่า เอกตื่นสิ แต่ร่างนั้นยังคงเย็นเฉียบ ปราศจากการตอบสนอง เสียงเตือนภัยดังขึ้น ผู้คุมเรียกเจ้าหน้าที่คนอื่น ฮ่าฮ่า แพทย์รีบรุดมาถึง พวกเขาตรวจชีพจร และในไม่ช้า ศีรษะของพวกเขาก็ส่ายเบา ฮ่าฮ่า เขาไปแล้ว เจ้าหน้าที่ทุกคนในห้องเงียบลง บางคนพ่นลมหายใจยาว บางคนก้มหน้าด้วยความเศร้า เอกจากไปอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ร่างกายผอมบาง แต่ใบหน้าของเขากลับดูผ่อนคลาย ราวกับว่า เขาได้พบกับความสงบสุขที่ตามหามานาน วันที่ฝังศพ ฟ้าครึ้ม เมฆสีเทาปกคลุมทั่วท้องฟ้า หลุมศพของเอกตั้งอยู่ที่มุมเงียบสงบของสุสาน ไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีเพื่อนฝูง มีเพียงผู้คุมสองสามคนที่ยืนอยู่ไกล ฮ่าฮ่าและเสียงลมพัดผ่านต้นไม้ เมื่อดินถูกกลบลงบนโลงไม้ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะจบลง แต่ในความเงียบ หากเงี่ยหูฟังดี ฮ่าฮ่าบางทีอาจได้ยินเสียงกระซิบแผ่ว ฮ่าฮ่าเอกฉันให้อภัยคุณ ราวกับว่าลมเองก็ต้องการนำคำพูดนั้นไปถึงเขา และในที่สุด วิญญาณของเขาก็ล่องลอยไป สู่ที่ที่ไม่มีความเจ็บปวด ไม่มีความทรมาน สู่ความสงบที่แท้จริง